สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับวันนี้เราอยู่กับการอ่านกราฟหุ้นอีกเช่นเคยนะครับก็ต้องบอกว่าซีรีส์ของอ่านกราฟหุ้นเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งซีรีส์ที่เพื่อนๆคนใหม่เนี่ยชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่าผมเอาเครื่องมือนะครับที่มันง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็น MACD นะครับเป็น RSI หรือไม่ว่าจะเป็น EMA นะครับมาช่วยอ่านกราฟหุ้นทำให้เราเห็นภาพง่ายๆนะครับมากยิ่งขึ้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่เป็นมือ professional แล้วนะครับมือเก่าแล้ว การมาดูในช่องตรงนี้นะครับในการอ่านกราฟหุ้นบางคนอาจจะบอกว่ามัน simple เกินไปนะครับหรือมันง่ายเกินไปขออภัยด้วยนะครับใครอยากได้ความรู้แบบ advanced นะครับเชิญที่คอร์สที่ชื่อว่า From Zero to Hero นะครับที่เพจของ Diary การเงินหรือ Wealth to One Plus ก็ได้นะครับก็ต้องบอกว่ามีคุณก๊อตนะครับที่เป็นเรียกว่าเป็นคนที่เจนจัดเลยนะครับในเรื่องของเทคนิคเนี่ยเขาสอนไว้นะครับก็ราคาคอร์สไม่แพงครับ 2,500 บาทนะครับแต่เวอร์ชันง่ายๆเวอร์ชันฟรีๆที่ Diary การเงินมีมอบให้นะครับถามว่าคอนเทนต์ต่างกันเยอะไหมพอสมควรนะครับเพราะว่าตรงนั้นเราจะมีการเพิ่มคอนเทนต์อยู่เรื่อยๆแต่ส่วนของ Diary การเงินผมใช้วิธีที่มันง่ายมันเรียบง่ายครับแล้วมันสามารถเรียนรู้ได้จากในช่อง Diary การเงินอยู่แล้วนะครับก็ให้เข้าใจความแตกต่างครับว่าวันนี้เรากำลังมาทำให้คนใหม่ที่ก้าวเข้าสู่การเทรดหรือว่าการที่มาดูตรงนี้นะครับเขาเข้าใจเรื่องของ trend line นะครับเขาเข้าใจในเรื่องของกราฟว่ามีลักษณะแบบไหนแต่ถามว่าแล้วทำไมผมไม่ลงอ่ะในเรื่องของเป้าหมายทำไมเราไม่ลงว่าเฮ้ยแล้วตอนนี้แนวรับแนวต้านเท่าไหร่นะครับต้องบอกงี้ใครที่ทำงานอยู่สายการเงินก็จะรู้ดีนะครับว่าการบอกเป้าหมายการบอกแนวรับแนวต้านจริงๆแล้วมันถือว่าผิดกฎนะครับมันผิดกฎเพราะผมไม่ได้มีลายเส้นไม่ได้มีใบอนุญาตที่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับเมื่อไหร่ที่ทำอาจจะโดนใบเตือนเนาะนะครับว่าคุณทำงานเกินหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง save ตัวเองไว้ด้วยนะครับหวังว่าจะเข้าใจนะในประเด็นนี้นะครับหลายคนที่เกิดเขาบอกว่าทำไมคนอื่นบอกได้แนวรับแนวต้านเขาไม่ได้ทำงานในสายอาชีพตรงนี้ไงนะครับเขาอาจจะอยู่แค่ที่บ้านแล้วก็เทรดเฉยๆเพราะนั้นเขามีสิทธิ์มีเสียงที่จะพูดนะครับแต่จริงๆถามว่าผิดไหมผิดนะครับเนื่องจากไม่ได้มีใบอนุญาตให้สามารถบอกได้แต่ตัวผมเองทำงานในด้านสายการเงินนะครับเมื่อไหร่ที่ผมนำผิดเดี๋ยวผมจะไม่มีงานทำนะครับก็หวังว่าจะเข้าใจประเด็นนี้ด้วยนะครับโอเคไปเริ่มดูตัวแรกกันดีกว่านะครับตัวแรกที่ผมยกมาคือตัว KBANK นะครับ KBANK เนี่ยถูกวาดด้วยเส้นสีฟ้านะครับสีฟ้านี่คือเส้น trend line ที่ผมวาดไว้นะครับวิธีวาด trend line ก็ง่ายๆครับเราก็เอาจากจุดที่ผมชอบจุดต่ำสุดเราก็ไล่ขึ้นมาตามจุดพวกนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่ากราฟตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมันหลุดเส้นสีฟ้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับหรือใครจะดูเส้นเหลืองส้มแดงนะครับมันคือ EMA ของ10 50 แล้วก็200นะครับก็มันก็หลุดแล้วเหมือนกันนะครับตัวกราฟเนี่ยอยู่ใต้เหลืองใต้ส้มแล้วเหลืองตัดส้มในทิศทางลงนะครับใครไม่รู้เรื่องนี้ search ครับใน YouTube Moving Average Diary การเงินนะครับแล้วเราจะเข้าใจเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น ด้านล่างนะครับ MACD หรือบางคนเรียก MACD แล้วก็ RSI นะครับภาพสถานการณ์แบบนี้ค่อนข้างดูดีนะครับมันลงก็จริงแต่ลงแบบกำลังจะถึงที่สุดแล้วหรือเปล่านะครับ RSI ลงไปถึงแบบ30นะครับส่วน MACD เนี่ยเริ่มที่จะลงไปแล้วกำลังจะปิดกันแล้วนะครับปิดแล้วช้อนขึ้นสถานการณ์แบบนี้เป็นการบ่งบอกว่าอาจจะมีการกลับตัวเกิดขึ้นนะครับก็ลองดูนะครับลองดูว่ามันเป็นอย่างไรนะครับแต่ส่วนตัวก็มองว่าอาจจะอยู่ข้างล่างอีกแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็น่าสนใจดีอ้อมือไปโดนไป NASDAQ ซะแล้วนะครับจบไปดีนะครับตัวที่2ครับ COTTO นะครับ COO COTTO นะครับหรือ SCG Ceramic นะครับตัวนี้นะครับ <laughs> บวกมา 22.8 นะครับผมไม่ได้ตามข่าวนะว่าทำไมแต่ว่าเพื่อนๆบอกว่าขอตัวนี้ครับตัวนี้พุ่งกระฉูดหยุดไม่อยู่นะครับตัวนี้Parabolic SAR นะครับ Parabolic SAR มันก็จะมีจุดอยู่นะครับอีกทีหนึ่งนะครับชื่อนี้นะครับ Parabolic SAR นะครับพอเราซูมเข้าไปเราจะเห็นจุดๆใช่ไหมครับเดี๋ยวผมขยายให้มันชัดขึ้นนะครับ เอาเป็นนี่เอาใหญ่ๆไปเลยนะครับอ่ะเราเห็นจุดแล้วเนาะตัวบวกนะครับก็เอาง่ายๆครับเมื่อไหร่มันอยู่ใต้กราฟเมื่อนั้นเป็นขาขึ้นนะครับเมื่อไหร่อยู่เหนือกราฟเมื่อนั้นเป็นขาลงนี่ก็คือวิธีการดูเรียกว่าเป็นการดูเทรนด์ที่ง่ายมากๆนะครับใช้ Parabolic SAR ขอย่อหน่อยนะใหญ่ไปนิดหนึ่งนะครับอ่ะนะครับเมื่อไหร่อยู่ใต้กราฟเป็นแนวโน้มขาขึ้นเมื่อไหร่อยู่บนกราฟเป็นแนวโน้มขาลงนะครับสามารถใช้ตัวนี้ได้หรือจะประกอบกับอีกตัวหนึ่งบางคนก็ชอบนะครับก็คือเรื่องของการใช้ตัวซิกแซกก็ได้นะครับก็มีคลิปทำไว้ให้หมดแล้วสามารถไปดูได้นะครับถ้าเป็นแนวโน้มแบบนี้นะครับต้องบอกว่ามันเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วมันเป็นแบบ high high แบบนี้นะครับส่วนตัวก็มองว่าเวลาเราวาดก็อาจจะต้อง ใช้วิจารณญาณนิดหนึ่งนะครับใช้จินตนาการในการเทรดด้วยเพราะเมื่อไหร่มันขึ้นไปทำ new high แบบนี้นะครับ high ในรอบอย่างเงี้ยบางทีเรากำหนดควบคุมไม่ได้ครับว่ามันจะบวกหรือมันจะลบมันจะเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดอย่างนี้ผมไม่ค่อยเข้าผมไม่ชอบนะครับผมไม่ค่อยชอบหุ้น high new high เท่าไหร่นะครับรู้สึกค่อนข้างกังวลนะครับ DELTA ก็ชัดเจนดีนะครับว่าแนวโน้มนะครับก่อนหน้านี้ มันเป็นแนวโน้มขาขึ้นและนี่ไงจุดนี้มาแล้วนะครับมันเปลี่ยนทิศทางไปเรียบร้อยแล้วนะครับกราฟก่อนอันหน้านี้มันก็ได้หยุดชะงักไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ย มันเปลี่ยนทิศทางนะครับมันเปลี่ยนทิศทางแล้วเอาออกก่อนนะมันก็เดี๋ยวจะงงนะครับก็ มันเริ่มมีการชะลอตัวเกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นก็เป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าทิศทางวันนี้กำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางขาลงเรียบร้อยแล้วนะครับมีการเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันถัดไปนะว่าตัวไหนที่น่าสนใจต่อจากนี้นะครับตัวถัดไปนะครับก็ที่เราจะมาดูกันนะครับคือตัว AJ AJ นะครับเป็นอย่างไร AJ นะครับคนขอมาเพราะมันมีแท่งนี้ใช่ไหมนะครับบวก 15% นะครับก็ส่วนตัวนะครับขอปิด SAR ก่อนนะผมรู้สึกว่าผมรำคาญตา <laughs> นะครับ SAR เนี่ยก็คือมันทำให้เราเห็นเทรนแหละแต่ส่วนตัวผมจะชอบวาด trend line มากกว่าจริงๆมันเป็น trend line ที่มันเป็นแนวโน้มขาขึ้นมาโดยตลอดเอาจริงๆนะครับเนี่ยถ้าผมวาดก็คือมันสัมผัสจุดนี้สัมผัสจุดนี้นะครับแล้วมันมีช่วงเวลาที่มันร่วงลงมานะครับช่วงเวลาที่มันร่วงลงมาก็ดูได้จาก EMA เหมือนเดิมนะครับเมื่อไหร่ EMA เนี่ยนะครับมันเกิดการ มากระจุกตัวกันแบบนี้นะครับกราฟไม่ได้อยู่บนเส้นอีกต่อไปเนี่ยนะครับช่วงตรงนี้เป็นช่วงเวลาของการ sideway นะครับแล้วเป็นตอนนี้มันเพิ่งมาเป็น sideway up ที่พยายามจะไต่เทรนขึ้นไปนะครับภาพแบบนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่แล้วแหละนะครับแล้วมันทำ high แบบนี้ก็ยาวๆนะครับแต่ยาวแค่ไหนไม่รู้สิเพราะว่า MACD RSI มันขึ้นไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับหุ้นที่มันเป็นขึ้นแบบ high อย่างเงี้ยนะครับส่วนตัวผมจะไม่ค่อยเข้านะครับก็เน้นย้ำกับทุกๆคนไว้ด้วยนะครับต้องระวังนะเพราะหุ้นแบบนี้นะครับเวลามันขึ้นไปแล้วเนี่ยเราไม่รู้มันไปถึงไหนนะครับแต่เราก็ไม่รู้มันจะลงได้ถึงแค่ไหนด้วยอย่างเช่นตอนที่มันขึ้น high แบบเนี้ยแล้วแท่งถัดไปเนี่ยลงมาต้อง 13% เนี่ยใครออกไม่ทันนี่ขนหัวลุกเลยนะครับเพราะว่าลงทีนี่หมดบ้านเลยนะครับตัวถัดไป BFIT นะครับ ตัวนี้ก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับ <laughs> สีสวัสดิ์เนาะนะครับ มันมีเงินติดล้อกับมีสีสวัสดิ์นะครับอย่าจำสลับกันนะครับก็ช่วงเวลาที่ผ่านมามีการพุ่งกระฉูดบวกเข้าไปเยอะนะครับแต่จุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับเราเริ่มเห็นแท่งที่เริ่มมีการอ่อนกำลังลงนะครับดูจากไหนบ้างนะครับหนึ่งก็คือดูจากแท่งตรงนี้เริ่มเรียงตัวกันไม่ทำไฮต่อนะครับอย่างที่2คือดู MACD เริ่มมีแรงกันหักหัวลงนิดหน่อยนะครับ RSI กำลังจะเข้าโซนกลับเข้าสีชมพูตรงนี้ม่วงๆแล้วนะครับนั่นแปลว่าเฮ้ยมันมีคนเริ่มที่ทยอยขายแล้วนะครับแปลว่าเริ่มมีคนไม่เห็นด้วยกับราคาที่มันปรับตัวขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็เนี่ยทิศทางเป็นขาลงอยู่แล้วนะครับใครไม่รู้ว่าจะดูเป้าหมายยังไงนะครับใช้ ชื่อว่า Fibonacci นะครับในการปักดูนะครับก็จะพอทราบนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ Fibonacci retracement นะครับก็ อยู่ที่เราแล้วว่าเราจะมองในมุมไหนนะครับก็ลากลงมาเนาะนะครับก็จะพอเห็นอยู่นะครับว่าเนี่ยเป้ามันก็จะมีบอกอย่างที่เห็นนะครับก็แล้วแต่เราแล้วแหละว่าเราจะไปปักตรงไหนยังไงนะครับโอเคตัวถัดไปนะครับนอกเหนือจาก BFIT วันนี้นะครับมี PTL ด้วย หลายคนก็ขอมาเยอะเหมือนกันนะครับ PTL ก็ยังเป็นคล้ายๆกันนะครับก็สวยงามนะแล้ว high ด้วย <laughs> นะครับแต่ดู high แบบนี้ยังดูน่าจะไปต่อได้นะครับสัญญาณจาก MACD และ RSI เนี่ยยังดูแบบ ขึ้นต่อนะครับยังไม่ได้ดูชะลอแล้วปรับตัวลดลงเพราะฉะนั้นใครอยากจะเข้าตอนนี้ก็อาจจะเสี่ยงน้อยกว่าตัวเมื่อกี้หน่อยนึงเนาะนะครับสำหรับหุ้นที่มันทำ high แบบนี้นะครับตัวอีกตัวหนึ่งไม่พูดไม่ได้ครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเอเชียพัฒนะครับ มันพุ่งแท่งนี้ 21% นะครับมีความหมายมากๆนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้มันก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นที่สวยงามอยู่แล้วแหละนะครับแต่วันนี้ปรับตัวแบบกระฉูดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรอดูพรุ่งนี้นะครับถ้าพรุ่งนี้สถานการณ์ยังเป็นเขียวอยู่น่า follow buy นะแต่ถ้าเกิดพรุ่งนี้สถานการณ์เป็นแดงดูครับว่าแดงแค่ไหนนะครับคำถามคือขึ้นได้เพราะอะไรนะครับนี่ผมไม่ได้ตามข่าวเลยนะครับช่วงที่ผ่านมานี่ผมไม่ยุ่งกับข่าวการแบบการเงินเลยไม่ได้รู้ว่าบริษัทไหนทำอะไรเลยนะครับก็ลองพิจารณาจากข่าวดูนะครับว่ามันขึ้นเพราะอะไรนะครับหรือขึ้นเพราะใครพาขึ้นนะครับเพราะ บางทีมันไม่ได้ขึ้นเพราะงบการเงินแต่มันขึ้นเพราะใครเข้ามาใช่ป่ะนะครับหลายๆครั้งเราจะเห็นว่าพอมีเซียนเข้าพอมีเสี่ยเข้านะครับแล้วแต่ว่าเราจะเรียกอะไรนะครับเมื่อไหร่มีคนเข้าเยอะๆเนี่ยมันจะพุ่งกระฉูดนะครับเพราะนั้นเนี่ยต้องดูดีๆด้วยว่าขึ้นเพราะอะไรนะครับตัวถัดไปนะครับ KCE ไม่ได้พูดนานเหมือนกันนะตัวนี้ใช่ไหม KCE นะครับภาพที่เราเห็นก็คือว่าโอเคก่อนหน้านี้มันเป็นจริงๆมันเป็นแนวโน้มขาขึ้นมาตลอดแหละนะครับแต่มันก็เกิดการเราเห็นการชะลอตัวเกิดขึ้นอยู่เหมือนกันนะครับในช่วงเวลาแถวๆนี้นะครับชะลอตัวนะครับแต่สถานการณ์ผมก็ยังมองว่าตรงนี้มันเป็น sideway ในกรอบนะครับอันนี้แล้วแต่คนมองนะแต่ผมมองว่ามันเป็นแอบเป็น sideway อยู่ในกรอบตรงนี้หรือเปล่านะครับถ้าใช่แปลว่าวันนี้มันน่าจะปรับตัวลดลงนะครับมากกว่าปรับตัวขึ้นแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่มันหักหัวชูคอขึ้นนะครับแล้วพ้นเนี่ย 62.25 เมื่อนั้นเราจะบอกว่ามันกลับไปอยู่ใน trend line ที่เป็นขาขึ้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยในวันนี้ผมมองว่ามันเล่นได้แค่ในกรอบนี้นะครับประมาณ10 บาทก็10 บาทก็โอเคนะในกรอบ10 บาทโอเคใช้ได้เลยนะครับไม่ได้แย่นะครับก็สำหรับคนที่แม่นๆนะครับอยากจะเทรดอยู่ในกรอบของ sideway ก็ลุยเลยนะครับอีกหนึ่งตัวที่คนขอเข้ามาเยอะนะครับ DCC นะครับ DCC เป็นไงบ้างก่อนหน้านี้นะครับก็ปรับเป็นตัวเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับวันนี้ก็ยังชัดเจนอยู่นะครับเป็นทิศทางขาขึ้นสวยงามนะครับใช้ได้นะครับแล้วก็วิ่งจากขึ้นตรงนี้ขึ้น70ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ยังดูทิศทางน่าจะยังขึ้นได้สวยนะครับดูจาก MACD ยังไม่ได้มีการทำท่าหักหัวลงเลยนะครับก็ลองเอาเป็นหนึ่งตัวพิจารณานะครับพิจารณาในการเข้าซื้อได้อยู่นะแต่ต้องระวังครับพวกไฮอ่ะเพราะว่าคือกราฟสวยก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็ต้องเนี่ยแท่งอย่างเงี้ยบวกขึ้นไปเยอะก็จริงแต่เวลาหักก็หักลงหนักเหมือนกันนะครับเพราะว่า หุ้นไฮมันวัดกันที่ความเชื่อมั่นความคาดหวังนะครับมันไม่ได้มีตัวเลขมาเป็นตัวกำกับว่าจะไปเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ผมจะไม่ชอบไงอย่างที่บอกนะครับแต่ถามว่า forward buy ไปบ้างได้ไหมในการไปลุ้น ก็คิดว่าได้อยู่นะครับแต่ก็ต้องระวังนะครับอยู่ที่จิตแล้วแต่ว่าเราอยากจะลงทุนแบบไหนด้วยนะครับคือเรามีจริตในการลงทุนไม่เหมือนกันนะครับ โอเคตัวถัดไป OR ครับไม่ได้พูดนานแล้ว ส่งไหม OR <laughs> เริ่มนะครับก่อนหน้านี้มันปรับตัวลดลงนะครับแต่วันนี้สัญญาณดูสวยงามนะ MACD กำลังจะช้อนขึ้นแล้วนะครับ RSI ยังแต่ RSI กับ MACD ไปกันคนละทางนะครับแต่ถ้าทรงอย่างนี้ผมว่าโอกาสขึ้นสูงกว่านะครับเพราะนั้นก็ ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เก็บแล้วอยากได้นะครับ OR ก็ยังเป็นจังหวะที่ดูน่าเก็บอยู่นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ IRPC วันนี้นะครับมันยังวิ่งอยู่ในกรอบที่บอกก่อนหน้านี้นะครับแต่มันมีหลุดกรอบไปบ้างนะครับแต่วันนี้ผมก็ยังว่ามองอยู่ในกรอบแต่ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจแล้วครับมันเป็นจุดที่มันจะ break หรือเปล่านะครับ MACD มา RSI มาเพราะนั้นจุดนี้มีโอกาสสูงมากนะครับแปลว่ามันมีโอกาสที่จะ break จากกรอบของเดิมนะครับอยู่ตรงนี้นั้นเป้าหมายที่มันต้องขึ้นไปก็คือตัว high เก่าของมันนะครับ 4.3 ประมาณนั้นอันนี้พูดได้เพราะว่ามันก็มีแค่นี้แหละนะครับเพราะนั้นก็มีโอกาสครับมีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ high เดิมนะครับตัวถัดไปนะครับ MAKRO สยามแมคโครนะครับก็ ก่อนหน้านี้มันเป็นทิศทางขาลงมาโดยตลอดนะครับทั้งที่ธุรกิจน่าจะดีนะในโควิด -19 นะครับผมก็ยังสงสัยอยู่ ธุรกิจของเขาเนี่ยมันน่าจะดีในช่วงวิกฤตนะครับแต่ไม่รู้ทำไมมันผลประกอบการแย่เหลือเกินนะครับก็ ลงมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับก็มันน่าจะแบบชนขอบสุดๆแล้วแหละนะครับผมว่าวันนี้มันเป็นโอกาสที่ดีที่มันควรจะเบรกได้แล้วนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้พยายามมารอบนึงแต่ไม่ผ่านรอบนี้ไม่แน่ใจนะครับคือถ้าก่อนหลังจากนี้มันร่วงอ่ะชัดเลยครับตอนนั้นมันจะเป็นแนวโน้มขาลงไม่มีวันหยุดแล้วนะครับแต่ตอนนี้มันมีโอกาสลุ้นว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับก็ดูน่าสนใจนะน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับแมคโคร เมเจอร์ครับเมเจอร์นี้ไม่ได้พูดนานมากสุดๆเลยนะครับเพราะว่า ธุรกิจของเขาก็ปัจจุบันก็ยังไม่ได้สามารถ run ตัว business ได้ 100% นะครับตัวนี้จะเหมือนหุ้นตัวแรกเลยตัวแรกอะไรนะเมื่อกี้ตัว KBANK นะครับคล้ายๆกันคือแนวโน้มขาขึ้นมาตลอดนะครับทั้งที่ธุรกิจไม่สามารถที่จะทำได้ 100% นะงงมากเลยแต่ขึ้นได้นะครับปันผลมันดีไงนะครับแต่วันนี้ก็ไม่มีปันผลแล้วแหละเพราะขาดทุนนะครับ ในส่วนของกราฟนะครับวันนี้มันหักหัวลงแล้วมันเปลี่ยนทิศทางไปในแนวขาลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ กรอบที่เราอยู่มันอาจจะต้องปรับกรอบหรือเปล่านะครับผมมองว่ามันอาจจะเป็นกรอบนี้นะครับ โดยประมาณนะไม่ชัวร์นะครับเพราะว่ากรอบมันอาจจะไม่ได้อยู่ในกรอบเป๊ะๆเพราะว่ากรอบใหญ่ก็ไม่ใช่นะครับแต่ผมว่าตัวนี้น่าสนใจนะจุดตรงนี้มันเท่ากันนะครับคือก่อนหน้านี้ขึ้นมารอบ2ก็ขึ้นมาประมาณนี้แล้วก็ร่วงพอร่วงเสร็จแล้วมันเบรกได้เสร็จแล้วก็มาวิ่งอยู่ที่เส้นเสร็จแล้วก็เบรกได้วิ่งอยู่ที่เส้นแล้วก็ลงมาเพราะนั้นวันนี้มีโอกาสครับที่จะวิ่งต่ำมาอยู่ที่เรียกว่าจุดขอบล่างนะครับของตัวกรอบ sideway นะครับมีโอกาสเป็นไปได้สูงพอสมควรนะครับตัวต่อไปนะครับตัว TPI Polene นะครับ TPIPL นะครับก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกว่าผมมีโอกาสได้เข้าไปในช่วงโควิดนะครับประมาณบาทต้นๆนะครับช่วงแถวๆนี้แหละบาทนิดๆนะครับแล้วก็ไปขายอยู่แถวๆบาท20บาท30นะครับโดยประมาณวันนี้มันไป2บาทแล้วครับรู้สึกว่าขาดทุนเนาะนะครับสำหรับคนที่เป็นสายเก็งกำไรนะครับรู้สึกขาดทุนทันทีแต่เป็นสาย invest นะครับเราเขาซื้อตอนนี้นะโหยิ้มเลยนะครับยิ้มมากๆเลยนะครับก็ตอนนี้มันพุ่งกระฉูดหยุดไม่อยู่จริงๆนะครับแล้วก็ตรงนี้มันเริ่มเบรกตัวไฮเก่าตรงฝั่งนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะนั้นก็น่าจะยาวๆนะครับสำหรับตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับก็ไม่พูดไม่ได้นะครับสำหรับธุรกิจการแพทย์นะครับก็ตัว VIH นะครับหรือศรีวิชัยเวชนะครับเราเห็นอะไรบ้างเราเห็นภาพของการขึ้นแบบสวยงามนะครับแต่ว่าช่วงเวลา ช่วงโควิดมาทำไมไม่รู้นะครับชอบมีปัญหาช่วงโควิดผมคิดว่า มันไม่สามารถที่จะทำธุรกิจได้ 100% มั้งครับมันก็เลยส่งผลกับตัวกราฟด้วยก็เลยมาเป็นว่าภาพของการวิ่ง sideway กันแต่ว่าภาพนี้น่าจะเป็น sideway up ดูจาก MACD ที่เริ่มเกิดการช้อนตัวขึ้นนะครับตัวนี้น่าสนใจเพราะฉะนั้นมีโอกาสครับที่จะเป็น sideway up เพราะปรับทิศทางขึ้นนะครับสำหรับตัว VIH ภาพสุดท้ายนะครับก็คือ Set Index นะครับเห็นอะไรยังไงบ้าง Set Index ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับผมว่ามันขึ้นนะแต่มันขึ้นแบบเนิบๆขึ้นแบบช้าๆไม่ได้สวยงามมากนักนะครับไม่ได้แบบปรับตัวกระฉูดขึ้นแบบทะยานเป็นแนวเส้นตรงนะครับแต่ว่ามันเป็นแบบเหมือน projectile เลยค่อยๆค่อยๆโค้งนะครับก็ยังสวยงามอยู่นะครับยังใช้ได้อยู่ก็เป็นภาพที่ดีนะครับสำหรับตัวเซตนะครับที่ยังเกาะเลี้ยงอะไรอย่างนี้ได้แต่ว่าแนวโน้มการขึ้นมันดูช้าไปนิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะครับด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้สถานการณ์บ้านเมืองแบบนี้นะครับขึ้นได้แบบนี้ก็ดีแล้วนะครับดีกว่ามันปรับตัวลดลงแล้วไม่ขึ้นเลยนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับการอ่านกราฟหุ้นนะครับเราจะได้ไอเดียจากการดูกราฟได้ไอเดียจากการดู trend line นะครับหรือการใช้ indicator ต่างๆหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับสำหรับมือใหม่สำหรับมือเก่าบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันเว่นเวอร์หรือว่ามันไม่ตรงประเด็นนะครับขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่ตอนนี้นะครับก็คนใหม่เขาก็หลายๆคนก็ได้ประโยชน์จากการอ่านกราฟหุ้นให้ดูนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับไดอารี่การเงินนะครับมีคอนเทนต์มากมายไม่ว่าจะหุ้นกองทุนรวมหรือว่าการออมเงินต่างๆการวางแผนการเงินเบื้องต้นนะครับรวมถึงธุรกิจประกันชีวิตด้วยนะครับก็ใครสนใจไหนก็ติดต่อได้หมดทุกช่องทางก็ใต้ description ตรงนี้เลยนะครับหรือจะเข้ามาอยู่ใน Line Open Chat นะครับ Facebook นะครับหรือ Instagram ก็สามารถที่จะทักทายกันได้ในทุกๆช่องทางนะครับฝากไว้ด้วยครับและใครอยากจะเรียนคอร์สเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคนิคนะครับเกี่ยวกับกราฟก็ดูใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ลิงก์สำหรับการเข้าไปดูคอร์สเรียนนะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์แล้วก็มีความสุขนะครับกับการดูคลิปนี้แล้วก็การออกไปลงมือเทรดนะครับขอให้ทุกคนร่ำรวยจากการเทรดนะครับแล้วก็ไม่ผิดพลาดไม่ผิดหวังทุกๆประการในสำหรับการออกไปเทรดนะครับอยู่ดอยไม่เป็นไรครับแต่ว่ามันต้องลงดอยให้เป็นด้วยนะครับฝากไว้นิดหนึ่งเนาะนะครับโอเคเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ